โหย่งเหิงเซ็นเตอร์สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเบิกยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่บริษัทจอยคอยสำนักงานใหญ่นะครับเบิกเก็บไว้เป็นสต็อกส่วนตัวนะครับไว้รองรับสำหรับท่านที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์เข้ามานะครับหรือจะสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยเราก็มีพร้อมให้บริการนะครับสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับตอนนี้เราก็คีย์สั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ของบริษัทไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเอกสารพร้อมกับเลขที่ใบสั่งซื้อเดี๋ยวเราไปเบิกโหย่งเหิงที่คลังด้านหลังกันครับไป ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงทั้งหมดเนี่ย เก้าขวดใหญ่กับอีกห้าขวดเล็กนะครับพร้อมกับใบเสร็จยืนยันชัดเจนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่สั่งซื้อกับโหย่งเหิงเซ็นเตอร์นั้นนะครับเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในราคามาตรฐานของบริษัทอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ตามข้อมูลที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพวกเรากลุ่มตัวแทนโหย่งเหิงเซ็นเตอร์พร้อมและยินดีส่งมอบสุขภาพดีให้กับทุกท่านนะครับเพราะเราเชื่อว่าการให้สุขภาพที่ดีนั้นคือการให้รางวัลแก่ชีวิตนะครับ อโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับโหย่งเหิงเซ็นเตอร์สวัสดีครับ